พูดสิว่า
ปะเติ
ไม่ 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 เดี๋ยว อย่าเพิ่ง ไอ้เพื่อนๆ อาหมวยน้อยจะมาร้องเพลงชาติให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ หนึ่ง สอง สาม ใส่ไมค์ด้วย ใส่ไมค์ด้วย ร้องเลย
เอ้า อันนี้มันขาด ขาด
เอาเร็วๆ เร็วๆ เริ่ม
ประเทศไทยรัวลายเรือ ชาติไทยเป็นชาติรัฐของไทยทุกทั่วดูลงคงไหว้เด่นได้มนต์ได้ชื่อเลือดไม้ลายธรรมา
คี
ลายสงบหมายข่าวเอกราช
ไม่ให้
ก้องชี
สละ
ละเรือคงไว้ พี่ลายธรรมาคี
ทะเลิง ทะเลิง
ลายเฉลิก
ปะที
ใบข่าวเอกราช ไม่ให้ก้องชี ละเรือคง
ญาติ
ไว้ใหญ่ พี่
ทะเลิง
ลายเฉลิก
ประเทศ
ชัย
ทวี
รวมดาเนื้อชาติไทย เป็นชาติรัฐของไทยทุก
ทะเลิงประเทศ
อันนี้หมวย เอาหมวยยังเป็นเด็กอยู่
เออ เอาต่อเลย ต่อเลย ทะเลิง
ประเทศ เลิง
ประเทศไทย ทวี
ประเทศ
มีชัย
ชาติโย
โอ้ ตบมือ ตบมือด้วย